ส่วนหน้า3ครับมีสิทธิโชคกันหนูอภิวัฒน์เพ็งประโคนและก็โคเซ่ปอเตเรียครับ ผู้ตัดสินวันนี้ครับเป็นคุณชัยฤกษ์งามสมนะครับ
มารวมใจกันก่อนแล้วครับขณะที่ในห้อง VAR ครับวันนี้
มีคุณศิวกรภูดมกับคุณเรืองศักดิ์หนูเผือกครับเป็นผู้ตัดสิน VAR ครับ
ของทางราชบุรีมิตรผล FC อะไรครับ นับถอยหลังแล้วครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับผู้ตัดสิน คุณชัยฤกษ์งามสมเป่าเริ่มเกมครับ เป็นราชบุรีมิตรผล FC เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ช่วงหลังผลงานไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับราชบุรีถือว่าวันนี้เจอกับเกมที่ไม่ง่ายสรัญยู ให้มาที่วิลเลียมเอลิเก้กลับมาที่สรัญยูใหม่ครับหมุนกลับมาทางเดิมให้กันจังหวะนี้ยาวไปหรือเปล่าโอ้โหผู้ตัดสินเป่าแล้วครับโอ้เข้าช้าไปหน่อยนะครับเป็นฟลิกอีกครั้งหนึ่งครับของพีทีประจวบ
น่าจะเป็นปฐมชัยครับที่ เบรกไม่อยู่ครับนี่ครับ อัดกับวิลเลียมเอลิเก้ครับโอ้โห นอนทับไปเลยครับ
โยนโด่งมาลูกนี้ขึ้นไปมงแล้วผู้ตัดสินเป่าฟาวไปแล้วครับให้เป็นบอลของพีทีประจวบครับ
ดูภาพช้าครับ น่าจะไปดัน เยนแรมซี่นะครับ
ลองเสี่ยงวางยาวมาอีกทีครับสรัญยูวันนี้ช่วงต้นเติมมาบ่อยเลยครับคราวนี้โดนมงทิ้งออกไปแล้วไปเสียฟาวเขาครับสรัญยูอินตาราชครับไปทำฟาวเกียรติศักดิ์
ก็เข้าช้านะครับสรัญยู โอ้โห มีแขนเนี่ยไปกระแทก ทางฝั่ง เกียรติศักดิ์เชียบุดมนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้บุกทางขวาเยอะหน่อยครับในช่วงต้นเกมครับทางฝั่งพี
วิลเลียม ต้อง โอ้โหเจอเข้ามาอัดเร็วคราวนี้ได้ฟาวครับชุติพล ชุติพลออกบอลเร็วไปแล้วครับ ปวีตันทัตเตมีครับ ปฐมชัยโดนอัดนิดนึงก่อนผู้ตัดสินให้ฟาวล์นะครับเป็น กิติศักดิ์โฮชินนะครับจังหวะนี้ไปทำฟาวล์
พลิ้วหนีไปแล้วครับปฐมชัย ก็ยังไม่เร่งมากด้วยกันทั้งสองทีมครับบอลยังเล่นกันตามจังหวะอยู่นะครับ
ครับเกมนี้ก็ว่านก่อนแล้วครับพีรวัตรหยอดยาวมาลูกนี้อมรดูดลงแล้วโอ้โหมีธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับโอ้จังหวะสอดทะลุมาของอมรครับโดนจับล้ำหน้าไป
โอ้วันนี้เล่นกับดักล้ำหน้าของราชบุรี2ครั้งแล้วครับทางฝั่งพีทีประจวบครับจังหวะนี้หยอดมา ถ้าล้ำก็ดูแล้วน่าจะไม่เยอะครับ แตะหนีไปแล้วแต่ว่า เบรกไม่อยู่เหมือนกันครับเกือบเจ็บเหมือนกันครับกำพล
เปิดยาวขึ้นมาเองเลยครับข้างหน้าโดนนะมงไว้ได้ก่อนครับโดยโอลาโฮวัชโอ้โหอัดการคว่ำไปเป็นคาราบูเอแล้วครับไปทำฟาวล์
นี่ครับพลังของ คาราบูเอครับการขับเคลื่อนต่างๆครับ นี่ก็ลงมา อัด ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามนะครับ กิติศักดิ์โคชินโดนอัดเข้าไปครับ
กลับมาครับ จังหวะยังพยายามลุยต่อครับกิติศักดิ์แล้วได้ฟาวล์ไปแล้วครับ เจอสรัญยูอินตาราชครับมาทำฟาวล์
วันนี้นี่ ขึ้นสุดลงสุดครับสรัญยูครับ จังหวะจิ้มไปเนี่ย ไปโดนข้อเท้าของ เกียรติศักดิ์ด้วยครับ
อมร ไหลต่อมาอีกทีหนึ่งให้วันเฉลิมโดนจิ้มแล้วก็ได้ฟาวล์ครับ
ตัดเกม2ครั้งนะครับคาราบูเอครับจังหวะนี้ ไปตัดเกมใส่วันเฉลิมยิ่งยงครับ ก็วันนี้บอลเปิดจากทางด้านข้างของราชบุรีเองทั้งฝั่ง
ยูอินตาราช วันเฉลิม ลำบากแล้วโอ้โหยังโชคดีผู้สินเป่าจบครึ่งเวลาแรกก่อนนะครับโอ้พีทีประจวบ FC ครับแตะจังหวะแรกแล้วโดนดักไปได้ครับ จะสวนอภิวัตรโอ้โหชนกันไปฟาวเขาครับผู้สินมองว่าอภิวัตรฟาวนะครับเจ้าตัวบอกนี่ครับผมได้บอล
สรัญยูครับร่วงไปเลยครับโดน ดับเครื่องชนครับโดยอภิวัตรครับ ดูครับ โอ้โหเบรกไม่อยู่จริงๆครับ แหม ปะกันพอดีครับ สรัญยูเนี่ยเงยหน้ามาเห็นอภิวัตรอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
โอเซียน ให้มาที่อมรครับดึงจังหวะหลอกสวยมากอมรแล้วโดนดึงผู้สินเป่าฟาวล์เอาอะไรครับจังหวะของอมรครับดึงจังหวะหลอกลูกนี้เนี่ยทำให้ปฐมชัยต้องเสียฟาวล์เลยครับเป็นฟรีคิกระยะอันตราย
โอ้พลิ้วเข้าไปสวยครับอมรครับสุดท้ายเนี่ยต้องดึงครับ แล้วก็ฟรีคิกแบบนี้นี่ได้ลุ้นครับ
หวดกลับมาใหม่ครับธนาเศรษฐ์ ตรงกลางนี่ยังพยายามเก็บบอลกันอยู่ครับบอลตกพื้นโอ้โหลูกนี้ลุกบุดแลนกระโดดมาแบบไม่มีบอลเลยครับไปทำฟาวใส่ชุติพลทองแท้
น่าจะพุ่งเข้ามาผิดจังหวะครับ กองหลังชาวฟิลิปปินส์นะครับ ทับ ชุติพลไปเต็มๆเลยครับเนี่ย แล้วรูปร่างเนี่ยเล็กกว่าเยอะครับ
แรมซี่ วินเล่นโมต้าโดนอัดแล้วมาพร้อมกับใบเหลืองแล้วครับผู้ตัดสินควักให้แล้วครับ
โอ้โหธนาเศรษฐ์ครับ โดนเข้าไปครับใบเหลืองแรกของเกมนี้ครับ คือมือเนี่ยไป คว้าแล้วก็นี่ครับเตะโอ้โหอ้อมไปเตะเลยครับ โมต้าโดนเข้าไปที่สีข้างครับ โอ้โห กะไม่ให้ได้บอลเลยครับ
ลุกวูดแลนด์พาบอลขึ้นมาเองครับเอาแต่โดนจิ้มยังได้ครับลุกวูดแลนด์ แล้วโดนอัดลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเป็นวันเฉลิมนะครับไปทำฟาวล์ พีรวัตรอัครธรรม อมรอุ้ยจับหลุดไปแล้วก็ไปสไลด์ใส่เขาครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
ดีที่ไม่มีของแถมด้วยนะครับ ดูครับ โอ้โหเปิดปุ่มมาแต่จริงๆไม่โดนครับแต่ถือว่าเล่นอันตรายครับ ใส่ทางด้านของกฤษณานนท์นะครับ
สิทธิโชคครับเก็บบอลไว้ได้ สิทธิโชคอุ้ยโดนล้อข้อเท้าลูกนี้นี่ผู้ตัดสินมาพร้อมกับใบเหลืองเลยครับ
โอ้โห ฟิลิปโปสยานครับโดนครับ กองหลังชาวอุซเบกิสถานครับ คือข้างสนามเนี่ยเราจะได้ยินว่าอย่าฟาวอย่าฟาวกับ no foul แต่ว่า ฟิลิปโปสยานก็ พยายามจะแย่งบอลนะครับสุดท้ายเสียฟาวจนได้
แล้วหมุนซ้ายอมรยังไม่ยิงจะไหลไม่ผ่านอีกครับเอาแล้วมีเหนียวกันความผู้ตัดสินเป่าฟาวครับโอ้โห แล้วดู action ของ ทางฝั่งราชบุรีเลยต้องดูครับปวีโดนอะไรเข้าไปครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับภาพช้าปวีเนี่ยร่วงครับกลมไปที่หน้าครับ ปะทะกับทางด้านของอมรนะครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะอมรจ่ายแล้วมันไปติดแล้วก็ดึงกัน มีเอามือไปป้ายที่หน้านิดนึงครับตรงแขนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะว่ายังไง
อ้าวขอดูครับโอ้โห ได้รับรายงานมาจากศิวกรภูดมนะครับ ผู้ตัดสินคุณเฉลิมงามสมขอไปดูด้วยตัวเองครับว่ามีอะไร ที่เป็นใบแดงได้หรือเปล่านะครับเช็คแบบนี้คือเช็คใบแดงนะครับ เอาละครับ แบบนี้ที่จะเดือดร้อนก็คืออมรแล้วครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้ตัดสินครับว่าดูแล้วรุนแรงแค่ไหนนะครับเช็คใบแดงครับ
นี่ครับ คือ มุมนี้เนี่ยก็ คุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะครับ แขนขวาของอมรนะครับป้ายกันอยู่ตรงนี้แล้วนี่แหละครับมี อยู่ที่ผู้ตัดสินมองแล้วครับว่าจะว่ายังไงครับ แต่ที่โดนหน้าจริงๆไม่ใช่ศอกนะครับ เป็น บริเวณมือมากกว่านะครับ แต่ก็ อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับดูเหตุการณ์ตรงนี้แล้วจะว่าอย่างไรครับ กล้องก็จับมาให้ดูอมรแล้วครับลงมาเป็นตัวสำรองนะครับอมรในเกมนี้ โอ้ใช้เวลาดูอยู่พักหนึ่งครับคือมุมนี้เนี่ยครับ ถ้าตรงนี้ก็มี แขนตรงนี้แหละครับเข้าไปที่บริเวณหน้านิดนึงก่อนนะครับแต่มุมนี้น่าจะ เห็นชัดกว่านะครับ เนี่ยครับสะบัดขึ้นมาอีกทีนึงครับ โอ้โหใช้เวลาดู พอสมควรครับเอาละครับตัดสินได้แล้วครับยังไงครับคุณชัยเลิศครับ จะทำอะไรกับอมรครับกับจังหวะนี้ครับพิจารณาว่าเป็นใบแดงหรือเปล่านะครับซึ่งจะให้ไม่ให้ก็ได้นะครับเอาครับหลังจากที่ดู VAR แล้ว มองหาครับแล้วก็เรียกมาแล้วครับเรียกอมรมาแล้วครับ ใบเหลืองครับนี่แหละครับคือ พิจารณาว่าเป็นใบแดงหรือเปล่าแต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ใบแดงนะครับถ้าดูแล้วยังไม่หนักแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายคู่แข่งขยับเติมมาแล้วครับอินแรมซี่แตะแล้วก็เติมมาด้วยโดนชนทันทีผู้ตัดสินเป่าอ้าว เป็นเป่าฟาวแต่ว่าเป็นราชบุรีได้ครับอมรไปเสียฟาว
ก็พยายามจะทุ่มเทครับอมรธรรมนามครับ ดูครับจังหวะเบียดแล้วก็ไปกระแทกใส่เอกลักษณ์ครับที่เพิ่งลงมาต้องระวังนะครับอมรนี่ครับ
สวนกลับขึ้นมาครับอภิวัตรแทงให้ปาตินโยโดนเหนียวแล้วได้ฟาวล์แล้วครับแบบนี้
ผู้ตัดสินให้เปลี่ยนตัวก่อนนะครับ จังหวะนี้พีรวัตรไปเหนี่ยวปาตินโย และถ้าไม่โดนใบเหลืองก็ถือว่าโชคดีมากครับ
ดูครับอมรก็ไล่ก่อนแล้วครับจังหวะพยายามจะไล่ครับ อภิวัตกับอมรไปเสียฟาวล์ครับโอ้วันนี้สู้สุดๆครับอมร
ต้องระวังนะครับใบเหลืองไปแล้วนะครับสกัดตัดฟาวล์2ทีแล้วครับหลังจากโดนใบเหลือง แต่ว่า ผู้ตัดสินอาจจะมองว่ายังไม่แรงเท่าไหร่ครับ
คือถ้าไม่โดนใบเหลืองมาก่อนในลูกนี้สุ่มเสี่ยงเลยนะ แทงต่อมาอีกทีหนึ่งอมรเบิ้ลให้สวยเลยครับแรมซี่เปิดโด่งแล้วสอดมาได้โขกแล้วก็โอ้โหเบาเกินไปครับอูจะฟ้องแฮนด์บอลครับนี่ครับฟ้องกันใหญ่ครับเล่นต่อไปก่อนครับเดี๋ยว VR เช็คเอาครับเอาครับคาราเบ้ไม่สนครับจะโต้แล้วคาราเบ้ลากจี้มาคาราเบ้หนี2เลยครับ speed มาเร็วกับเร็วเจอเสียบโอ้โหหนีมาได้คาราเบ้ข้างในมี3คนแล้วก็เปิดเข้ากลางมาโขกโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบอีกครับเอาละครับไปฟ้องกันอีกรอบหนึ่งครับผู้ตัดสินบอกเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอเช็คก่อนครับเดี๋ยวขอคุยกับเปาโค้ชศิวกรภูดมที่ห้อง VAR ก่อนครับ
โอ้ที่หน้าเขตโทษของราชบุรี น่าจะมี
เหตุการณ์สำคัญนะครับเนี่ยนะครับคุยกันก่อนครับ ผู้ตัดสินในสนามนะครับคุณชัยฤกษ์งามสมครับกับผู้ตัดสินที่ดูแล VAR อยู่ครับศิวกรภูดมครับผู้ตัดสินยังไม่ให้เล่นนะครับสำคัญสุดๆครับ นี่แหละครับเช็คจุดโทษนะครับ PGT เข้าไปนะครับ PT ประจวบจะได้จุดโทษหรือไม่ยืนนี่เช็คกับฟุตบอลที่มันกำลังจะเตะจากเส้นประตูขึ้นมานะครับ โอ้แต่ดูชูมือขึ้นตรงนั้นนี่สุ่มเสี่ยงนะครับนั่นน่ะ ดู โดนหรือเปล่าโหม่งแล้ว มุมนี้ไม่ชัดครับนี่ครับแต่ถ้าดูภาพมุมซ้ายล่างเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะโดนนะครับโอ้นี่ดูสี่มุมไม่เห็นเลยครับโอ้โห ตอนนี้นี่คุยกันก่อนนะครับ ถ้าชัวร์ไม่ชัวร์ยังไงเดี๋ยวคุณชัยฤกษ์อาจจะต้องไปดูเองครับเอาละครับอาจจะต้องไปดูเองครับขอดูเองแล้วครับโอ้โห เกมนี้อาจจะตัดสินกันด้วยการตัดสินใจของคุณชัยฤกษ์งามสมครับว่าลูกนี้เป็นจุดโทษหรือเปล่าครับ
เป็นจังหวะรุกของพีทีประจวบนะครับที่ เราดูกันในเขตโทษสักครู่นี้เป็นในเขตโทษของราชบุรีมิตรผลนะครับ เดี๋ยวต้องดูครับ ว่าโดนมือหรือเปล่านะครับ
คือถ้ามาดูเองแบบนี้ ทางคุณศิวกรบอกแล้วนะครับว่ามันโดนมือนะครับเพราะนั้นผู้ตัดสินคุณชัยฤกษ์มาดูเพื่อที่จะมองว่าเป็นเจตนาแฮนด์บอลหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเพราะถ้าเกิดไม่โดนมือเลยเนี่ย ผู้ตัดสินที่ดูแลห้อง VAR อยู่ก็จะไม่บอกให้ผู้ตัดสินมาดูอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับแต่อย่างนั้นแล้วพอโดนก็ถึงจะมาเช็คอีกทีว่ามันเป็น จังหวะที่แฮนด์บอลหรือเปล่านะครับ โอ้โหผู้ตัดสินจะดูว่ามืออยู่ในลักษณะที่เป็นธรรมชาติหรือเปล่า เจตนาทำให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า โอ้โหดูแบบนี้นี่สุ่มเสี่ยงนะครับนั่นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมองในมุมของราชบุรีก็คือระยะทางของฟุตบอลครับในจังหวะการหม่งของวิเลนโมต้ากับแขนของเอกลักษณ์มันแทบจะใกล้กันมากๆนะครับ เอาละครับสำคัญครับตรงนี้ ผู้ตัดสินดู VAR แล้วครับจะตัดสินใจว่าอย่างไรหลังจากที่ดูแล้วตัดสินใจว่า จุดโทษครับโอ้โห เป็นไปได้ครับ จากจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยความจริง ทางราชบุรีลุ้นมีโอกาสที่จะได้ประตูด้วยซ้ำไปครับแต่ VAR กลับมาย้อนให้ปฐมมคกุลครับ ประตูเดียวในเกมนี้จะมาไหม วิเลนโมต้าวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ1-0ครับนะครับยังไม่จบแล้วเป่าบ้างจุดโทษครับโอ้โหมีเหมือนกันครับโอ้โหเป็นไปได้ครับโอ้โหนี่อะไรครับดูครับ จุดโทษเราเพิ่งดูภาพช้าเพิ่งจะจบไปเลยครับมาเป็นจุดโทษของราชบุรีบ้างครับ โอ้โหดูครับผู้เล่นของพีทีประจวบมันถึงกับเรียกได้ว่านอนเลยครับ โอ้โหเป็นไปได้อย่างไรครับนี่ครับผู้ตัดสินเดี๋ยวต้องเช็คให้ชัวร์อีกทีครับเอาละครับคุณชัยฤกษ์งามสมกับศิวกรภูดมงานหนักอีกแล้วครับแล้วชัวร์แล้วครับแบบนี้เดินมาแจกแล้วครับ โอ้โห
โอ้ดราม่าจริงๆครับช่วงท้ายเกมครับ เกมที่สนามสามอ่าวนะครับ จะเล่นครับ
เอาครับฟิลิปโรเลอร์ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหโดนเซฟโดนเซฟครับโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห ณัฐพงษ์ฮีโร่เลยครับโดนจุดโทษแล้วผู้ตัดสินก็น่าจะเป่าจบเกมแล้วด้วยครับโอ้โหกอดกันกลมเลยครับพีทีประจวบครับเสียจุดโทษในจังหวะสุดท้ายของเกมแต่ว่าฟิลิปโรเลอร์ยิงไปโดนเซฟครับ โอ้โหนี่เลยครับเป็นไปได้ในเกมฟุตบอลดูอีกทีครับ
ดูครับโรลเลอร์ก้าวเข้ามาแล้วก็ยิงโอ้โหมือขวาเนี่ยปัดไปได้ครับ แล้วก็ผู้ตัดสินนี่เป่านกหวีดหมดเวลาไปเลยนะครับ
แต่ ต้องดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะดู16ที่เข้ามาเร็วเนี่ย ผู้ตัดสินจะว่าอะไรหรือเปล่าครับฟิลิปโปสยานเข้ามาเร็วมากนะครับแต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับว่ามันเป็นการเข้าที่รบกวนหรือเปล่า ถึงแม้เกมจบไปแล้วก็ <laughs> ก็ต้องรอให้ชัวร์ก่อนครับนี่ครับอูสะใจใหญ่กอดกันก่อนแล้วครับตรงนี้ เอาละครับ ยังไงครับตอนนี้ผู้ตัดสิน แต่ว่าผู้เล่นทั้งสองทีมก็รู้แล้วว่าเกมจบไปแล้วนะครับว่าจะมีการเรียกอะไรกลับไหมแต่ดูแล้ว ไม่มีได้แล้วครับแบบนี้ครับโอ้โห พีทีประจวบ FC ครับวันนี้นี่ถือว่า สุดมันเลยครับเฉือนเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป 1-0อ้าวแต่ ผู้ช่วยผู้ตัดสินยังไม่เดินกลับเข้ามาหากันนะครับ ไทยลีกเราเคยมีนะครับจบไปพักหนึ่งแล้วนี่กว่าจะเช็ค VAR แล้วสุดท้ายต้องกลับมายิงจุดโทษกันครับ เดี๋ยว ขอเวลาตรงนี้อีกครู่หนึ่งนะครับเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับอย่างที่เรียนครับถ้าเกิดเกมจบผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งสองฝั่งต้องเดินเข้ามาหาคุณชัยฤกษ์ดังนั้นยังไม่จบครับโอ้โห เอาเลยครับเพราะว่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับอยู่ที่ ศิวกรภูดมครับจะรายงานอะไรให้คุณชัยเลิกนะครับเพราะมีฟิลิปโปสยานครับที่ขยับเข้ามา ในกรอบ18หลาก่อนที่ฟิลิปโรเลอร์จะยิงนะครับซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นฝ่ายรับเข้ามาก่อนแล้วยิงไม่เข้าแบบนี้มีโอกาสที่จะยิงใหม่เนี่ยแหละครับ โอ้โหดูภาพช้าตรงนี้ ขยับเข้ามาก่อนจริงๆแล้วครับและผู้ตัดสินก็ดู VAR ตัดสินใจยิงใหม่ครับโอ้โหเป็นไปได้ครับโอ้โหเนี่ยแหละครับชี้เลยครับว่าคนที่เข้ามาก่อนก็คือฟิลิปโปสยานครับ โอ้โห พลิกไปพลิกมาครับ แต่ก็ยังต้องยิงอยู่นะครับยังเป็นที่เจ้าถิ่นครับพีทีประจวบนำราชบุรี มิตรผล FC อยู่ 1-0 ครับต้องยิงกันอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วฟิลิปโปสยาเนี่ยเป็นคนมาเคลียร์จังหวะจะซ้ำของ อภิวัตรเพียงประโคนด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับ เหมือนก้าวมาก่อนก้าวหนึ่งครับฟิลิปโปสยาน
คือมันก็ชัดจริงอะไรครับ ถ้านิดๆหน่อยๆเนี่ยคือในจังหวะยิงจุดโทษแล้วผู้ตัดสิน อาจจะปล่อยผ่านไปได้นะครับแต่ถ้าเข้ามาแบบนี้นี่ถือว่าเยอะครับเอาเปลี่ยนครับเป็นลองจิวบ้างครับลองจิวครับดูกับณัฐพงศ์ครับ ลองจิววิ่งเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้ครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมทันทีครับนี่คือ action สุดท้ายในเกมนี้อย่างแท้จริง เดี๋ยวคงจะไม่มีผู้เล่นราชบุรีเข้ามาก่อนแล้วมั้งครับ